เออพยายะเออโอเค พยายะก็คือสิ่งที่เขาคิดนะ ชีวิตการเป็นครอบครัว เมื่อในอดีต ที่เคยมีนะ อืม ก็คือมัน เคยมีอะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วมันจบแล้ว เพราะว่ามันเออเดทขึ้นใช่ปะก็คือจากลาเลิกลาแยกย้าย ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อืม ไม่มีไม่มีครอบครัวต่อไปก็จบ เพราะว่า มีบุคคลที่สามเข้ามา นั่นแหละ ทำไมผัวเดียวเมียเดียวไม่ได้ไงอ่ะ ทำไม Why can you tell me why he get horny all the time, have to have like a plenty woman or something? One, two, third party. Why, what's wrong with your don't get enough? So when women do eh, say women it not nice, raining. So only man can have uh, <sighs> พลังงาน รักสามเศร้ามือที่สาม จากลา คุณไสยมนต์ดำก็มา อยากให้ตายก็มาเอออ่ะเข้าไป แอบ ท้องก็มาเอออ่ะ อ่ะเข้าไป เซ็นสัญญา นี่ไปเซ็นสัญญาบ้านซื้อบ้านทำกิจการการงานด้วยกัน อาจจะทำธุรกิจเปิดธุรกิจโดนมือที่สามหลอกทำธุรกิจ และให้เซ็นสัญญา และก็ต้อง เขาเป็นคนค้ำใช่ป่ะบุคคลเนี้ย และก็ต้องไป เป็นคนจ่าย หน้าหม้อไม่พอ หน้ายัง หน้าโง่อีกต่างหากให้ผู้หญิงหลอก แล้วไปเซ็นค้ำ คือ ถ้าเอาเอกสารสัญญาอะไรก็ไม่รู้มาให้เซ็นแล้วก็เนี่ยต้องมานั่ง จ่าย ไม่จ่ายก็ไม่ได้นะ อืมนี่แหละ กิจการการงานดีแต่ว่าหัวอ่อน ไม่ทันได้เหลี่ยม โอ้โหเป็นตั้งตำแหน่งใหญ่โตแต่แบบหัวอ่อน ก็หลง สมควร มันก็ลงหม้อต่อไปเออ